วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เสียงอะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ เฮ้ย อ๋อ ว่าแล้วทำไมเสียงดัง ทำไมอะทำไมต้องเตะกันด้วย โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ แบ่งต้นกล้วยเป็นกึ่งกลางของเฟรมแบบนี้นะ เราจะใช้พื้นที่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้นะ สาม สี่ เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรในนี้หรือเปล่า ได้ยินไหม เสียงอะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ เฮ้ย อ๋อ ว่าแล้วทำไมเสียงดัง แกนี่เอง โอ้ จากนั้นเพื่อนๆทำตามนี้ค่ะ ฮึบ ออกมาไกลเกินไป เอาใหม่ อย่าออกมานอกกล้องนะ สาม สี่ ฮึบ เอาฮึบทำไมล่ะ สาม สี่ อ๋อ โอ๊ย เตะทำไมอะ ทำไมแค่นี้ต้องเตะกันด้วย โอ้โห เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสุดท้ายที่เพื่อนๆอยู่ฝั่งขวาของต้นกล้วยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่ 2 ค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกแนวนอน กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ ลากเส้นสีเหลืองไปไว้ตรงกลางต้นกล้วยด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กด play ดูจังหวะช้าเร็วของคลิปให้เหมาะสมกันค่ะ เสียงพูดเสียงอะไรอย่าให้ซ้ำชนกันค่ะ เนี่ยยังไม่ทันถีบเลยคนกระโดดออกมาละ แสดงว่าคลิปด้านล่างเล่นเร็วเกินไป เราจะแก้ไขปัญหาโดยการเลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้า เลื่อนไปตำแหน่งที่เรากำลังจะกระโดดออกจากต้นกล้วย ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก กดค้างที่คลิปแล้วลากถอยหลังไปยังตำแหน่งที่เรากำลังถีบต้นกล้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านหน้าที่มันว่างๆอยู่ เพื่อนๆไปจิ้มที่คลิปแรกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง กดค้างที่ท้ายคลิปตรึงค่ะ แล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านหลังได้เลย กด play ดูค่ะว่าจังหวะมันได้หรือยัง เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้คลิปสนุกๆเอาไว้เรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้แล้วค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ